สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Toyota Camry Hybrid นะครับเป็น ACV 50นะครับเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นลาย10ก้าน นะครับตัวนี้นะครับที่ร้านเรารับประกันเป็นล้อแท้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อลายนี้มีล้อปลอมหลอกขายกันอยู่นะครับที่บอกว่าเบิกใหม่วงละ 3,000 สนใจมาได้เลยผมบอกเลยล้อปลอมนะครับ 99.99% นะครับเพราะว่าผมเคยเจอลูกค้าแจ้งนะครับผมว่ามีขายแบบนี้อยู่นะครับผมก็เลยลองติดต่อดูขอดูหลังล้อหน่อยไม่มีตาโตโยต้าอะไรสักอย่างนะครับเป็นล้อปลอมนะครับอันนี้เป็นล้อแท้เดี๋ยวผมสอนวิธีดูนะครับล้อแท้ดูยังไง ตัวนี้นะครับถ้าเฉพาะล้อเบิกศูนย์นะครับวงละ 8,000 นะครับ8 4 32ถูกไหมครับไม่มีทางเลยที่บอกว่าขายล้อเบิกใหม่ในราคา 12,000 บาทหายไปไหน 20,000 ศูนย์ยังขายไม่ได้เลยนะครับอันนี้ล้อแท้นะติดอยู่กับยาง Bridgestone Turanza T005A ยางปี 20นะครับเดี๋ยวเรามาดูดอกยางกันก่อน นะครับ ดอกยางของเขานะครับเป็นยางสภาพสวยเลย Turanza เป็นยางที่มีดอกยางไม่สูง นะครับยางของเขาจะเป็นดอกละเอียดคล้ายกับมิชลินนะครับทำมาเพื่อเน้นความเงียบนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้นะครับก็จะต้องมีตราโตโยต้าเห็นไหมครับอันนี้นะครับผมชัดเจน นะครับล้อแท้ 100% นะครับ แล้วก็เป็นขอบ17กว้าง7นะครับนี่เลยนะครับขอบ17กว้าง7นะครับผมเป็นตัวท็อปล้อแท้นะครับแล้วก็มีตาเอ็นไก เห็นไหมครับ เอ็นไกอยู่ข้างล่างนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับมักจะโดนหลอกด้วยตาเอ็นไกนะครับเวลาไปซื้อล้อเขาจะบอกว่าเป็นล้อเอ็นไกพี่อะไรเงี้ยเอ็นไกทำเอ็นไกนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ไปแทบทุกล้อนะครับล้อเก๊ล้อปลอมล้อแท้มีตาเอ็นไกหมดเพราะฉะนั้นล้อเอ็นไกนะครับล้อที่ผลิตด้วยเอ็นไกเนี่ยดูแต่ตาเงี้ยอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องดูอย่างอื่นด้วยเห็นไหมครับอันนี้ของแท้สังเกตดีๆสัญลักษณ์ตัวเอ็นไกชัดเจนนะครับชัดมากนะครับสวยด้วยนะครับไม่มีแบบยู่ยี่ไม่มีแบบนี้ไม่มีนะครับพวกนี้ล้อแท้ นะครับผม เวลาผมคุยกับลูกค้านะครับ ล้อแท้ในราคา 20,000 กว่าบาทลูกค้าจะบอกว่าไปซื้อล้อแฟชั่นดีกว่าผมไม่เถียงเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อแฟชั่นมันได้ลายที่ท่านคิดว่ามันสวยตรงใจแต่ข้างในเนี่ยนะที่ท่านไม่รู้คืออะไรเนื้อในนะครับของล้อนะครับล้อแฟชั่นเช่นล้อเดิมหนาขนาดนี้โดยประมาณนะเอาง่ายๆล้อแฟชั่นเหลือแค่นี้ นะครับเนื้อใน นะครับท่านคิดว่ามันแข็งแรงหรือเปล่านะครับล้อแฟชั่น ดีต่อเมื่อเป็นล้อแท้ถ้าท่านจะเทียบระหว่างล้อด้วยกันท่านต้องเทียบแท้กับแท้ นะครับล้อแท้ญี่ปุ่นชุดหนึ่งขอบ17ชุดหนึ่งประมาณ 4-5 หมื่น ล้อแท้ญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นไงเพราะเป็นล้อของพวกโตโยต้าสัญชาติญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับแต่ผลิตที่ไทยเฉยๆอันเนี้ยล้อแท้อยู่ประมาณ 32,000 นะครับเห็นไหมครับก็คือว่าราคามันก็ ต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าพวกนี้แท้ติดรถทำมาเพื่อรถของท่าน นะครับเพราะฉะนั้นล้อพวกนี้ดีที่สุดผมบอกได้เลย นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคมนะครับพรุ่งนี้ 28 แล้ว นะครับร้านเราหยุดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับถึง 2 มกราคม 2564 นะครับร้านเปิดทำการวันที่ 3 มกราคมนะครับ 2564 เป็นต้นไปนะครับอย่างไรลูกค้าวางแผนได้เปลี่ยนล้อพร้อมยางก่อนเดินทางหรือหลังเดินทางก็ได้ นะครับไม่ทันก็เป็นหลังถ้าทันก็เปลี่ยนก่อนนะครับยังไงก็แต่ถ้าเอาปลอดภัยเปลี่ยนก่อนไปดีที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดแล้วปุ๊บเนี่ยเกิดรถไปยางแตกอยู่ในจังหวัดที่เป็นโซนสีแดงนะครับผมไม่ได้แค่ลำบากแค่เฉพาะเปลี่ยนยางนะครับมีโควิดด้วย นะครับบางทีเหมือนท่านลงใต้อย่างเงี้ยต้องผ่านสมุทรสาคร ถูกไหมครับแต่ยางไปแตกจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมเรียบร้อยเลยโควิดเลยนะครับอะไรอย่างนี้มันก็จะลำบากนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าสมุทรสาครเป็นทั้งจังหวัดนะแต่มันจะมีโซนที่เขาเป็น นะครับผมก็มีเพื่อนอยู่สมุทรสาครเหมือนกันผมก็ยังคุยกันอยู่แต่มันไม่เป็นโควิดกันเพราะมันคุยกันผ่านโทรศัพท์ นะครับยังไงก็ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ